เลิกโรงเรียนแล้ว ไปหาเด็กน้อยก่อน ยังไม่ได้ยินเสียงฉัน พวกนางยังไม่ได้ยินเสียงฉันนะ ดู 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 วู้ เอาหญ้าบ่ <laughs> เอาหญ้าไหมคะ <laughs> กินเฟืองไปซะก่อน เดี๋ยวสิเอาให้นะ กินเฟืองไปซะก่อนเนาะ สิเอาให้เนาะ กินเฟืองไปซะก่อน ให้ไปเอาหญ้ามาให้ก่อน อิ่มแล้วบ่เฟืองหั่น ผู้รอเฟืองให้กินยายสอนบ่ ฮัลโหล ฮัลโหล พระจันทร์ วันเพ็ญ โต วันเพ็ญจ๋า ฮัลโหล สาวน้อย ว่าไงคะ สาวน้อยกินอะไรอยู่คะ สาวน้อยกินอะไรอยู่คะ หืม หืม อยากไปลงน้ำบ่ ไปลงน้ำอยู่ ฮ้อนอยู่บ่ บิโต้กินอะไรบิโต้อะ เมื่อวานหนูน้อยโดนฉีดยาถ่ายพยาธิแน่ และหนูน้อยก็งอนแม่จิ๊บด้วย ทางดังใส่อยู่สิสิอยู่บ่ให้ใกล้ โอ้ย หายงอนหรือยังลูก หายงอนแม่จิ๊บหรือยัง วันเพ็ญหายงอนแม่จิ๊บหรือยัง หืม หนูหายงอนแม่จิ๊บหรือยังลูก หายแล้วเหรอ เออ หายหรือยัง หายแล้ว โอ้ย โอ้ย เห็นพี่ตู้มาแล้ว พร้อมจะไปลงน้ำหรือยังคะ พร้อมหรือยัง โอ้ย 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 โอ้ย